อุบลราชธานีเกิดเหตุที่ร้านทองเยาวราชสาขาบิ๊กซีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะฮะ คนร้ายเนี่ย ใช้วิธีการคือตัดลูกกุญแจเข้าไปในร้านทองนะฮะแล้วก็ตอนที่เจ้าของร้านเดินลงมาจะเปิดร้านเนี่ยเจ้าของร้านลงมาสามคน ปรากฏคนร้ายใช้อาวุธมืออาวุธปืนเนี่ยจี้บังคับให้เจ้าของร้านเนี่ยขึ้นไปชั้นสองแล้วใส่กุญแจมือแล้วก็ขู่บังคับให้เปิดตู้เซฟ ตู้เซฟเนี่ยมีเงินอยู่นะฮะกวาดเงินไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วก็ได้ทองคำรูปพรรณเนี่ย น้ำหนักรวมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ มูลค่ากว่าสามสิบล้านนะฮะ หลังจากนั้นก็ หลบหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับแล้วก็ขโมยปืนเข้าไปด้วยสามกระบอกนะฮะ ปรากฏตอนนั้นสายตรวจของสภ.เมืองอุบลราชธานี เข้ามาตรวจดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้มีท่าทางพิรุธ ก็เลย ตามไปฮะ ไปเจอรถจักรยานยนต์จอดอยู่ที่หน้าหอพักนะครับก็ตรวจสอบใช้ทะเบียนปลอมฮะพอดูข้อมูลจากตัวเลขรถ ก็ทราบชื่อว่าเป็นของนายสลาวุธกาดกุลอายุ ยี่สิบห้า ก็เลยเข้าตรวจค้นนะฮะพบว่านายสลาวุธนั้นกำลังจะเปลี่ยนไปขับรถเก๋งเพื่อหลบหนีการจับกุมนะฮะ
อืม
พอตรวจสอบพบปืนสามกระบอกของเจ้าของร้านทองแล้วก็ปืนที่ตัวเองใช้ก่อเหตุกระบอกหนึ่งเงินสดอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาทให้แฟนสาวก็คือนางสาวอรชรคงมาลัยซึ่งกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพตำรวจก็ตามไปจับได้ที่สถานีขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีจับได้ทั้งคู่นะฮะ
เออ
นายสลาวุธบอกว่า ตัวเองนั้นก็ วางแผนไว้แล้วคือตอนเช้าเนี่ยตัดกุญแจประตูเหล็กหน้าร้านเข้าไปซ่อนตัวเจ้าของร้านลงมาปุ๊บก็ขู่บังคับเลย
อืม
ให้บอกรหัสตู้เซฟฮะ เนี่ยฮะแล้วก็เคยมีประวัติเป็นอาสาสมัครแจ้งข่าวอาชญากรรมให้กับทางสถานีตำรวจ ตอนหลังเนี่ยนิสัยไม่ดีฮะเขาเลยไม่ให้ช่วยงาน นะฮะก็เลยออกมาก่อเหตุแบบนี้
อืม
แต่มีบางข่าวบอกว่านายคนนี้เนี่ยฐานะฐานะที่บ้านก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฐานะดีอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแอดมินของแฟนเพจ มีด่านบอกด้วยที่จังหวัดอุบลด้วย
อืมมีด่านบอกด้วย
อืม เขาเคยทำงานกับตำรวจนี่ใช่ไหมฮะ
เออ ใช่
เป็นคล้ายๆกับอาสาใช่ไหมอาสาสมัครเออ
เป็นอาสา แต่ว่าใช้เวลาคือตำรวจเนี่ยจับได้เลยใช้เวลาไม่นานนะฮะ นี่